สวัสดีค่ะพี่น้องเบิร์ดสุขูสุคน POP อายกินแซ่บมาอีกแล้วค่ะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้ POP อายกินแซ่บสิพามากินยำหอยนางรมตัวใหญ่ๆจ้ะสดๆเลยจ้ะมาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะ เฮ้ยพี่น้อง ยำหอยนางรมจ้ะตัวใหญ่ๆมาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะ ใส่ก่อนเลยเนาะจ้ะเนาะ อืม สดคักจ้ะพี่น้อง สดคัก หอมเจียวจ้ะ อืม ตัวใหญ่คักจ้ะพี่น้อง มาแล้วจ้ะแซ่บๆนำกัน แซ่บคักจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มตำเองจ้ะแซ่บแซ่บพี่น้อง หอมเจียวจ้ะ หอมเจียวกรอบๆ เฮ้ยพี่น้องดูหอยนางรมตัวใหญ่ๆจ้ะ อืม ใหญ่คักจ้ะพี่น้องเบิ่งอุ้ยสดๆเลยจ้ะหน่วยใหญ่คัก กินว่าผักเกษตรหวานจ่วยๆ กับสะระแหน่ค่ะแซ่บหลาย น้ำเจียวค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้กิน ข้าวเช้าข้าวเที่ยงนำกันจ้า <laughs> กินเที่ยเดียวรวดเดียวเลยจ้ะ หวานคักสดคักจ้ะบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ เอาจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ POP อายก็อิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ จังได POP อายก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ POP อาย เอ่อ ให้ POP อายได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะเนาะ ให้ ฝากพี่ฝากน้องรับชมรับฟังเนาะ เป็นกำลังใจให้ POP อายเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ POP อายก็สวัสดีค่ะ